ไม่สูงค่ามันก็เฮาจะได้ไม้ตุ้ยหน้าเฮานี่ค่ะเนาะพี่น้องค่ะตุ้ยนะคะ หน้าเฮาก็เขาว่าติดเจอติดจ้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะ โหก็โหก็เต้หน้าก็ <laughs> หน้าหน้าอีโตอีโตนะพี่น้องค่ะก็ติดได้มาใหม่ <laughs> ใหม่เข้าให้เข้าให้หน้านี่ค่ะเนาะโหกว่าฮู้ค่ะพี่นาพี่น้องค่ะนาลำคาญนะค่ะพี่น้องค่ะจะรู้ข่าวก็ติดเจอติดจ้าบ่หลุงบ้านหลัง <laughs> ค่ะให้โคนะว่ามันได้กินข้าวว่าพี่น้องไม่สูงค่ะพี่น้องใต้ก็ก็โกนๆค่ะมันได้ก็มาเก็บผักเวียนค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะผักเวียนหน้าๆนี่ค่ะเนาะ พี่น้องค่ะในผักเวียนค่ะ ผักเวียนเนี่ยค่ะเนาะกล้ากินน้ำพริกนอกค่ะพี่น้องค่ะอร่อยอร่อยค่ะพี่น้องค่ะผักเวียนนี่พี่น้องเฮาก็ซอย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 นี่ก็ที่ไหนเนี่ย เฮาล่างแคมๆค่ะพี่น้องในผักเวียน กล้ากินน้ำพริกนอกอู้หวานจ้าพี่น้องค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ผักเวียนนี่ค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ก้ามนี่ค่ะเนาะเฮาจะเปิดจวงลางเนี่ยนี่ เก็บค่ะพี่น้องค่ะจานเคยไหน เฮาก็กล้าหาเมื่อล่างแคมๆนี่ก็เฮาได้กินผักเวียนนี่ค่ะเนาะพี่น้องค่ะที่ไหนค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ผักแวนค่ะผักแวนอยู่หน้าหน้าในน้ำมีปลาในน้ามีข้าวอ่ะนะคะเนาะเมื่อเราตีมีโผกับมุ่งค่ะพี่น้องค่ะ แมนเดาดีๆค่ะพี่น้อง <laughs> หวานหวานจ้าจ้าหอมหอมเจียมเจียมค่ะนี่ค่ะพี่น้องแล้วก็ตีเก็บผักแวนเนี่ยค่ะพี่น้องป้อมเก็บแน่ซื้อหลายนะพี่น้องค่ะกามก็ถอนเป็ดถอนเงาค่ะอร่อยเตี้ยผักแวนในพี่น้องค่ะน่ะ ผักแวนทางดีทางงามค่ะพี่น้อง กำนะ เขาเดี๋ยวต้วยเปิดต้วยกองลางแม่งพี่น้องกินกับน้ำพริกนอกนี่ค่ะเนาะอร่อยอร่อยผักแวนเนี่ยโอ้ยสะโอ้ยสะอร่อยนะเต้พี่น้องครับ เขาก็ ผลก็ย่อย ได้มาใหม่เซอร์ใหม่หนวะ ไม่ใหม่หน้าพี่น้องครับ ว้าว่าเฮ้อพี่น้องเออ ตุกข้ามตุกข้าก็เบอร์นะพี่น้องครับนี่ ผักแวน นากินนาหวานนะพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องน้ำเต้น้ำมานะคะผักเวียนหลายๆข้าวเฮาก็มันดีกินดีกันเนาะ ปลูกข้าวอ่ะโอ้พี่น้องได้กินเนาะจัดในแด่ค่ะว่าแต่ด้วยรู้นั่นค่ะ ผักเวียนหลายๆค่ะพี่น้องด้วยรู้ ผลก็ย่อยนะคะพี่น้อง อาโล เจ้าแม่พระตลาหาตื่นมาหารเมื่อไหร่ค่ะผลก็ตกเลยมาใหม่หน้าใหม่ศูนย์ว่ะพี่น้องค่ะด้วยรู้ด้วยนะกัมพี่น้องค่ะด้วยผักเวียนก็ข้าวน้ำกินหวานๆค่ะพี่น้องค่ะแน่ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง อร่อยได้ค่ะเก็บหรอกหวานเป็นตายพี่น้องค่ะผักแหวนเนี่ยพี่น้องน้องคาราเสือหวานเตี้ยวพี่น้องเออ กับกินน้ำพริกเนาะนะพี่น้อง โคอย่าโคหลง หวานค่ะพี่น้องค่ะในเต้ พี่น้องค่ะผลก็โตกเนี่ยค่ะเนาะเต้รู้ ละไม่ไม่เยอะไม่ซูนเนาะพี่น้องเต้รู้ ผักแหวนก็โหลเก็บ ยาก็โหลไม้